โล
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่องวัดเรา Channel กันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ช้างกันเหมือนเดิม ใช่ไหมคุณโป
ใช่
EP เท่าไหร่
EP 6เอ้ย EP 7มั้ง
ใช่เพราะ EP 6เราทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
ดองไว้
แต่ว่าตอนที่เราแต่คลิปนี้ที่จะลงก็ต้องลง EP อันนั้นไปแล้ว EP 6แล้วคุณโปมาตบทำไมฮะ part นี้อยากทะเลาะกันอีกเหรอ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะออกเซิร์ฟนะ
โอเคโอเคโอเค
ออกดีไหมนะ
ไม่ออกแล้ว
ตอนนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปตามที่ชื่อบอกเลยก็คือคลิป ลาก่อนบ้าน ใช่ไหมคุณโป
ใช่จะสร้างบ้านใหม่นะครับ
แล้วคือตอนนี้เราได้มี glowstone เพราะว่าเราบล็อก glowstone เพราะว่าเราไป Nether กันใช่ไหมคุณโป แล้วคือใครเห็นบ้านขวานะคะ enchant พอไปสู้กับแม่มดแล้ว drop
ดอก
Unbreaking 3มา ก็เลยไป enchant กับตรงนี้ anvil
โอ้ยโคตรมาก
อ่ะนี่ ทุกคนมาดูนี่ อันนี้คือบล็อก glowstone นะ อ่ะ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นผง glowstone คุณโปมาเอาในกล่องบ้านเนี่ยหอนะ
ได้แล้วก็พี่ก็
เอากี่อัน
จะสร้าง ทั้งหมดเลยก็ได้เนาะ
ทั้งหมดเลยเขาก็ไม่มีใช้สิ เอาคนละ14อันไงเดี๋ยวเขามี14คุณโปก็ได้14เท่ากัน แล้วคือเราอ่ะ เราจะลาบ้านกันวันนี้คือเราจะปรับปรุงบ้านใหม่ใช่ไหมคุณโป
ใช่แล้วอีฮอนอยู่ไหนนะ
อยู่บนชั้นสองแล้ว
แล้วทำไม อันนี้แล้วทำไมกล่องมันเปิดได้อยู่นะ
ไม่รู้ ติดบั๊กไง ไปดูได้ มันยังอาซ่าอยู่ เฮ้ยทุกคน ผีสิง
กล่องเปิดอาซ่าอยู่นั่นน่ะ
ฮะโอเคไม่ต้องไปสนใจมัน
มันเป็นบั๊กในทุกเมื่อนะครับ
โอเคไม่ต้องไปสนใจมันนะคุณ โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนปรับปรุงบ้านกันคุณโปก็จะย้ายไปอยู่ที่กระต๊อบแต่จะปรับปรุงกระต๊อบใช่ไหมแล้วบ้านคุณโปนะขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะเป็นป้อมปราการได้ไหม
ได้
โอเคครับเราก็จะเริ่มการทำลาย
ไม่ยอมพี่จะไม่อยู่ที่กระต๊อบละเนี่ยพี่จะอยู่หลังบ้านตรงเนี้ยเห็นไหม
ตรงนี้คุณโปจะสร้างบ้านใหม่เหรอ โอเคตอนนี้นะครับเราก็เริ่มการทำลายบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนขอใส่เอฟเฟกต์อันนี้มาก่อน แปลงโอเค
แล้วดูในกล่องพี่หน่อยดูในกล่องบ้านเก่ามีอันนั้นเปล่า
มีอะไร
มีอาหารไหม
อาหารโฆษณามีแครอทมีแครอท โอเคตอนนี้เราก็เปิดคลิป YouTube แต่ไม่บอกช่องอะไรเป็นเกี่ยวกับการสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์น
ใช่
คุณโปในกล่องมีแครอทอะ มาเอาเองนะมาหยิบให้ เดี๋ยวเขารับใช้โปรมากี่รอบแล้ว แล้วคือขวานนี่ไม่มีวันพังด้วย มันเริ่มแล้วมันเริ่มแต่ว่ามันพังช้าใช่ไหมคุณโปแล้วชั้นใต้ดินคุณโปจะใช้อยู่ไหมอะไม่ใช้แล้วใช่ไหม คุณโบชั้นใต้ดินใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่แล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาประตูเหล็กออกนะ เอ้ยไม่ต้องก็ได้เอาไว้แบบนี้ อย่านับเสียงดังสิมันกบเสียงนะคะหมดคุณโป โอเคแล้วกล่องในบ้านคุณโปเอาของตัวเองไปด้วยสิ คุณโปเอาของตัวเองไปด้วยเตียงอะไรพวกเนี้ยโต๊ะครับ
แป๊บนึง
ส่วนบ้านพี่โตโต้อะเราจะเอาไงอะ
ไม่รู้นะสิ
ไม่
เออ
ต้องให้พี่โตโต้เล่นไง
ใจร้าย
แล้วคือถ้าสมมุติบ้านพี่โตโต้อยู่แล้วคือเราจะเล่นเราจะยิงธนูใส่พวก สัตว์ประหลาดแต่คืนก็ยากอะแล้วเราจะทำไง
ไปไปโซโล่อยู่ที่นะ
ให้พี่โตโต้อยู่กับโปเพราะ แล้วเราก็ต้องทำลายบ้านพี่โตโต้ใช่ไหม
นี่ก็ แล้วแต่เลย
หรือว่า เอาแบบนี้ก่อนเราเอาบ้านพี่โตโต้ไว้ก่อนให้พี่โตโต้คิดก่อนว่าจะเอาบ้านใหม่แบบสวยๆหรือว่าจะเอาบ้านแบบ
เก่าๆพังๆ
บ้านเก่า ตอนนี้เราก็เอากระจกออกนะ แล้วเราก็จะทำการเอาบล็อก เดี๋ยวเตา เราจะเปลี่ยนเป็นเราจะทำการวางบล็อกแบบนี้ชั้นสองเราก็ทำเป็น ไม้อันนี้ก่อนไม้อะไรอะไม้ โอ๊กกากๆไว้ก่อนมันไม่สวยนะ มันไม่สวยแต่เราก็จะใช้ โอเคแล้วส่วนตรงนี้เราก็ทำการ คุณโปมาเอากล่องตัวเองกลับไปเลย
แป๊บนึง
มันเกะกะ
รอก่อนเลย
แล้วตรงนี้ใครทำเนี่ยเป็นแบบนี้แต่มันไม่สวยเลยโอเคเราต้องทำการเอาออก แล้วเดี๋ยวตรงบันไดตรงนี้แล้วทุกคนนะครับบ้านพี่ก๊อตจะต้องลาโลกเลยใช่ไหม
เพราะอะไร
เอ้ยคุณโป ปฏิบัติการทำลายบ้านพี่ก๊อตบุกเข้าไป ไม่ ทำลายให้หมดไม่ต้องให้มันเหลืออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องให้เหลือแล้วบ้านพี่ก๊อตดิ
ใจร้ายใจดำ
อ้าวก็พี่ก๊อตไปเล่นอยู่แล้วไง <laughs> จะมาว่าใจร้ายใจดำอีกพี่ก๊อตใจร้ายใจดำกว่าปกติแล้วคือพี่ฮะ โอเค อัดคลิปอยู่เดี๋ยวตรงนี้เน็ตมันดีไม่งั้นเดี๋ยวมันอัดคลิปไม่ได้ โอเคดูแล้ว จะบอกทำไมเนี่ยอ่ะเตรียมพี่ก๊อตก็ไปด้วยขโมยเลยนะ
ขโมยว่ะ
ตอนนี้เราก็เอาตรงค้าพี่ก๊อตออกไป โอเคสงสัยพี่ก๊อตไม่อยากให้เราทำลายบ้านใช่ไหมโฆษณามันก็เลยมา ทุกคนพี่ก๊อตไม่อยากให้เราทำลายบ้านนะพี่ก๊อตส่งโฆษณามา เฮ้ยพี่ก๊อตใจร้ายอ่ะแต่เราก็ใจร้ายเหมือนกันใจร้ายทำลายบ้านพี่ก๊อต คุณโปแล้วกระจกบนชั้นบ้านพี่ก๊อตจะยังไงต้องเอาออกใช่ไหม
ทุบเลยก็ได้แล้วแต่
โอเคได้เลย กระจกบ๊ายบาย กระจกก็ทุบช้ามาก โอเคแล้วเราก็ทำการเอาบล็อกไม้ คือเราต้อง เอาอันนี้ออกอะไม้ที่ไม่สวยก็คือไม้โอ๊กอันเนี้ย เราต้องเอาออกแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ขาว
น้องจะพี่ขอยืมขวานแป๊บนึงได้ไหม
ทำไม เอาไปทำอะไร
มาตัดให้เลย
แล้วคุณโปก็จะไม่คืนที่เขารู้
คืนดิ
แน่ใจ เพราะหลายครั้งแล้วนะคุณโปก็บอกว่าขอยืม flint and steel หน่อยอ่ะเอาให้บอกว่ายืมใช่ไหมอ่ะ1 วันผ่านไป2 วันผ่านไปก็ไม่เอาคืนตอนนี้กี่ สัปดาห์หนึ่งผ่านไปอ่ะยังไม่เอาคืนอีก
เพราะมันไม่มีแล้ว
เพราะว่า มันหายใช่ไหม มันหายไปแล้วอ่ะ คุณโปมันหายใช่ไหม มันก็เลยลาโลกไปแล้ว flint and steel ก็ลาโลกใช่ไหมคุณโป แล้วใครมันวางโต๊ะ craft บนนี้เนี่ยวิญญาณพี่ก๊อตมาวางโต๊ะ craft ลอยฟ้าบนนี้เหรอ โอเคแล้วเราก็จะทำการ แล้วคือพอมันมีหลังคาบ้านพี่โตโต้มันก็ไม่สวยอะ <laughs> มันก็จะดูแปลกๆอะแล้วถ้า ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นบ้านในฮอตบดใช่ไหมแล้วคือมันยังมีบ้านพี่โตโต้ รู้แล้ว ทำลายบ้านพี่โตโต้ จะทำลายดีไหมอะ ไปดูบ้านทางฝั่งของคุณโปนะครับก็ ใช้ไม้ขาวยังไม่แปรรูปนะครับ <laughs> คุณโปตรงนี้มันไม่สวยอะมัน <laughs> เนี่ยตรงเนี้ย มันไม่สวยอะที่วงที่ฮอตวงไว้ในจอมัน <laughs> ไม่สวยอะ คุณโปต้องเอาหาอะไรมาอุดเอาไว้อะ
เดี๋ยวฮอต
อะไร
มานี่หน่อย
ทำไม
เอาขวานตัดไม้ขาวตรงนี้หน่อย
ฮะ เอามาตัดไม้ขาว ไอ้ตรงนี้เหรอตรงที่ตรงเนี้ย โอเคได้ แต่มันใกล้ค่ำแล้วแล้วเขาจะขึ้นไปไงล่ะ แล้วเขาจะไปไง
ต่อบล็อกขึ้นมาดิ
ฮะเปลืองไม้
ต่อ มาเร็ว
คุณโปใช้มือทำเองก็ได้ดิ มีขวานไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ไม่ต้องทำ
อ้าว เลยอะ
คุณโป ทำเองได้ไหมล่ะ
ไม่มีขวานไงงั้นเอาขวานมา
ใช้มือสิ
ไม่ มันช้า
ช้าต้องทนคุณโป ในกล่องมีขวานใช่ไหม
ไม่มี คว้าแล้วกัน
ไปคราฟสิ
นี่คว้าละ
ตอนนี้นะครับบ้านพี่ก๊อตก็ไม่เหลือซาก
โอ้
คุณโปเราได้ท็อตฟรีจากบ้านพี่ก๊อตแล้วก็ไม้ฟรีด้วย
โอ้ แล้วมีอาหารให้กินไหม
ฮะ อาหารเหรอในกล่องคุณโปไง
ไม่มี
อ้าวแค่รอดอ่ะ
แค่หลอดมันเพิ่มเยอะหนึ่งเอง
ก็กินไป แล้วคุณโปก็จะเอาแต่ขโมยอาหารเดี๋ยวเขา
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะออกเซิร์ฟนะ
ไม่
โอเคออกก่อนดีกว่า เอาดีๆ ไม่งั้นไม่ต้องเล่น ปักทอดไว้ คุณโปเอาอาหารตัวเองไม่ได้เหรอ
ขอแตงโมนิดหนึ่ง
อันนั้นคือนิดใช่ไหม
หาอะไร
เออ ทำไรคุณโปหยุด
อะไร
อย่าจะทุบกล่องเหรอ
ไม่
ออกมาจากบ้านเดี๋ยวฮอต คุณโป เอาอะไรไปเนื้อแกะ
ก็แค่นี้ ไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ไม่ได้เอาเหรอในกล่องตัวเองก็มีแครอทไม่งั้นเขาจะออกเซิร์ฟเลยนะ
โอเคโอเคอยากเอาอะไรเงี้ยแหละ
เออแครอทก็มีตั้งเยอะอันนั้นของยาฮอตแล้วเขาให้โปรไปทางนั้นเลย
เราจะนอนก่อน
ไม่ เขาจะไม่ทำตามโปรเพราะว่าโปเอาแต่ของยาฮอต
นอนก่อน งั้นก็ไม่ต้องนอน
ก็ใช่เลยก็ไม่ต้องรอดิ
เอาแล้วเธอจะทำตามทำไม
แล้วตรงนี้จะยังไง
เมื่อกี้บอกจะไม่ทำตามไง
โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ตัดคลิปไปตอนทำลายบ้านเสร็จเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ครับก็เขาช่วยสร้างบ้านคุณโปนะครับคือบ้านแบบ เป็นสไตล์ modern แบบแปลกๆอ่ะ
โมเดลโมเดล
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จกันเลยดีกว่าเนาะตอนนี้นะครับบ้านคุณโปก็เสร็จเรียบร้อยซึ่งบ้านในฮอสอ่ะยังไม่เสร็จเพราะคือแบบว่า บ้านในฮอสมันใหญ่อะแล้วทีเนี้ยคือมันกว่าจะทุบบล็อกเสร็จอ่ะ คือแบบว่าคุณโปเบาเสียงเลยดิ
ใช่
คือแบบว่า แบบว่ามันมีบล็อกไม้โอ๊กอะแล้วมันไม่สวยอะค่ะก็เลยต้องมาเสียเวลาทุบ
ทุกทิ้ง
ตอนนี้นะคะบ้านของพวกเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคุณโป
โอ้ใช่ใช่ใช่
มีใครเห็นบ้างว่าความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยบ้านพี่ก๊อตกับบ้านพี่โตโตหายไปแล้วส่วนบ้านคุณโปนี่คือแบบ
ใช่
สวยอยู่แต่ว่าคือมันเป็นไม้
ดาโอ๊ก
ขาวมันไม่แปรรูปไงแล้วทีเนี้ยคือแบบว่า
มันก็เท่ไปอีกแบบแล้วก็มันก็ไม่สวยไปอีกแบบ
<laughs> มันก็ไม่สวยไปอีกแบบแล้วมันก็โฆษณาไปอีกแบบอ่ะ
เพราะ
มันโฆษณาเยอะไปอีกแบบอ่ะคลิปนี้ ก็เราจะพาไปดูบ้านไปทัวร์บ้านกันใช่ไหม
ใช่
พาไปทัวร์
เฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนั้น อันนี้บอกเลยนะไม่ได้
เอาจริงฮอตก็
เคลียร์ที
ไม่ได้ปรับเคลียร์ทีม คุณโปเราลืมอะไรไปเปล่า
อะไรอะ
glowstone
glowstone เนี่ยเขาเราติดยัง
ยัง ปิดประตูหน้าตัวเองอีกเอ้ยคุณโปอย่าบังปิดประตูให้ด้วย
โอเคขึ้นไปเลย
อ้าวแล้วใครทำหลังคา
เอา
คุณป้าคุณทำทำไม
พี่เผลอว่า
ขึ้นไม่ได้ ทุกคนโปลิสทำนะครับ โปลิสแกล้งเด็กอ่ะ
<laughs>
โอเค
โฆษณา พี่ก๊อตลงโทษ
พระเจ้าลงโทษนะคุณโป
อ๋อนี่คือบ้านเฮียใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราก็ทำการวาง glowstone เป็นอันดับสุดท้าย โอเค เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บ้านนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวหน้าบ้านทำ glowstone ไว้ด้วย แบบนี้ เป็นทางเข้า
อุ้ยเดี๋ยวฮอตมี
อุ้ย
glowstone อีกไหมขอหน่อยยัง
ไม่
ไม่ลืมติดเลย
<laughs> ลืมติดเหรอ
ใช่เอาขอหน่อยที่เหลือ
ได้ มีอยู่4อัน
โอเค
ตอนนี้นะครับก็ทัวร์บ้านชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งมีอะไรบ้างก็เหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็ชั้นใต้ดินยังอยู่ส่วนตรงนี้ อ่ะตรงนี้มันหลุมชั้นใต้ดินดิอ่ะเอาบล็อกมาอุดไว้โอเค อ่ะ สวยละ <laughs> โอเคในห้องนี้ก็ไม่ได้วาง glowstone
สวยเลยสวย
สวย โอเคคือคลิปนี้นะครับใช้เวลา1ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
ใช่สำนันมา
โดยเฉพาะบ้านคุณโปอ่ะ ของยาฮอตก็ด้วยแล้วคือเข้าไปข้างในชั้น2ก็จะมีแบบมีเตียงแล้วก็มี นี่โต๊ะคราฟกลางอากาศกับ เตาผิงกลางอากาศเตาเผาเตาผิงแล้วก็กล่อง ก็คลิปนี้ คือ แบบว่าจะยังไงดีจะจบได้ไหมอ่ะเราจะมาจบพร้อมกับตอนกลางคืนแล้วจะ
แล้วก็ทัวร์บ้านพี่ด้วยสิ
ใช่ทัวร์บ้านคุณโปก่อน บ้านคุณโปนะครับทางเข้าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีปุ่มให้กด
เข้าไปเลยเฮีย เดินเข้าไปเลย กด
แล้วก็ตรงนี้จะมีเตาผิงนะครับแล้วที่ซึ่งมีถ่านอยู่ข้างใน แล้วก็โต๊ะคราฟแล้วก็อันนี้เป็นกล่องของคุณโปรลิส
ชอบ
กล่องของคุณโปก็เก็บเหล็กเก็บอะไรพวกนี้ไว้เก็บของจำเป็นส่วนชั้นสองก็จะมีกล่องเก็บเพชรเก็บไม้แล้วก็จะมีเตียงมีโต๊ะครับ อันนี้อะไรเนี่ยดำๆอ๋อไม้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ระเบียง
เขาระเบียงกันนะครับแต่มันไม่กันเลย
คุณโปให้ตกลงไปไหม
เนี่ยดู
<laughs> เรียบร้อยอ่ะคลิปนี้
เร็วนี่
เราจะมาจบคลิปกันตรงไหนตรงมุมที่มันเห็นบ้านเราสองคน
ที่เดิมไหมล่ะ
ที่เดิมมัน
แต่ต้องนอนก่อนไหมล่ะ
ได้อ่ะโฆษณาอ่ะสวยแล้ว
เดี๋ยวที่พี่อยู่ในบ้านพอดีอะ เมื่อกี้พี่จะลงไปเมื่อกี้พี่จะลงเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวคอนอยู่ข้างนอก รีบวิ่งนะครับทุกคนตอนนี้เราต้องไปนอนกันก่อนเพื่อเราจะปิดคลิปตอนเช้า มีใครเห็นบ้างว่าบ้านฮอตอัปเกรดมีกรอบรูปด้วย
ใช่
มีกรอบรูป
ก่อนลูกคีเปอร์
creeper เป็นตัวที่เกลียดที่สุดก็เลยเอามาไว้ในบ้านแล้วก็ เอามาไว้ในบ้านเพราะจะยิงธนูใส่หน้ามัน เราจะปิดคลิปกันมุมตรงข้างบนภูเขาบนต้นไม้
ใช่เลย
ที่เดิมเลย ตรงนี้ โอเคที่เดิมกับที่เราให้ดูบ้านนะ
แล้วก็ให้ฮอตหันหน้าไปฝั่งนู้น
อ่ะกดผิด
นี่หันหน้าไปฝั่งนู้นใช่
แล้วก็ทำการ
หรือหันหน้าไปตรงๆฝั่งนี้
นี่ เดี๋ยวขยับตัวหน่อย
จะทางหันหน้าตรงไหน
แบบนี้ อ่ะ
ได้ยัง
คลิป ได้แล้วทางคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมชวนคนอื่นมากดติดตามช่อง Master Horse Channel ให้ถึง 1,000 คนแล้วกดติดตามด้วยเพราะไม่งั้นพวกคุณอาจจะเป็น 77% คุณต้องกดติดตามคุณจะได้อยู่ส่วนน้อยใช่ไหมคุณโป
ใช่ถ้าคุณไม่กดติดตาม
กดเลยตอนนี้
กด